สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนครับวันนี้ มากินข้าวอยู่ไฮยาน่าครับมันจะเป็นเสีย มาเดินทางมาจากไกลมาทางไกลครับวันนี้ครับ
เสีย เสียหยังแหละ
เสียยังก่อน ฟง
ผู้หอย
ผู้
ผู้หอย
เสียฟงครับเสียฟงจัดเด่นเสียฟงครับ
ผู้หอย
แต่การได้ห้อยลอยเมียครับพี่น้องครับความรอนี่เบิ้งครับวันนี้ครับใครสิรอก็กันครับพี่น้องครับ
ซูซีกัน
อยากซื้อสีเราได้ยังไงครับอยากซื้อสีเราได้ยังไงเอากินข้าวครับวันนี้ครับมากินเนื้อครับกินเนื้อครับนี่คือต้มเนื้อโอ้อมโอ้บแมนเองก็ล้วน
ล้วนล้วน
ครับนี่ครับเนื้อแดงๆครับนี่ครับ
เนื้อจิ
เอากินครับ เอาได้ห้อยเอาไหม
อ้าวลงแม่
บ่
ปกติแล้วนี่กินกวนหมูนะครับแต่ว่ามันนี่ขึ้นขึ้นเสยว่ามันนี่ว่า
อิ่มแน่
ฮะ
อิ่มแล้วบ่กิน
กินหยัง ไปอมนมเหี่ยวเข้ามาบ่เรื่องเลย
แม่นกินขนมปังกินขนมปังตื่นแต่เช้ากินขนมปัง
ฮะ อืม ขนมปัง
สิหัดไปอยู่อันนั้นแหละ
หืม
สิหัดไปอยู่อังกฤษแหละ
รู้เหรอ
สิไปอังกฤษไปสหรัฐแหละ
ไปเมื่อใด
มื้อได้ไปพู้นแหละ
ฮะ
มื้อถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นแหละ
บ่แม่นสิไปอยู่วัด
อืม
<laughs> ตลกว่าไปอยู่วัด
อืม
ให้พญา UMAMI อยู่ซะอยู่วัด
หืม
ให้พญา UMAMI อยู่วัดซะ
ตั้งเหลือ
เอาคือได้ซื้อเนื้อมาสู่
หืม
ลูกน้องกินมื้อนี้เอาเขาไปขายบ่
ไม่บอก ขอไปขาย
เอาเขาไปขายประมาณเนื้อฮ้วย
อืม
มาซื้อไอติมมาฝากลูกชายคือยายศรีตั่วแหละ
บ่
บ่
ใส่ไปกินไอติม อืม
เอามาซื้อไอติมมาฝากลูกชายคือยายศรีแล้วฮ้วย
อืม ใส่ไปกินไอติม
ผิดกันญ้อนเด้อเว้ย ว่าอำมรินทร์เป็นคนลักกินไอติมลูกชายบ่แม่นเด้
อืม
ละลายเบิดจนหัวรถบ่ได้เด้
อืม อืมผักกระถินก็มีพี่น้องครับอ้าวฟุ้งมินตำมาใส่มัน
โอ้ยแมงวันคือหลาย แมงวันคือหลายแมงวัน
กินเหนือ
หน่อไม้เอามาเข้าใส่คือบ่กินหน่อไม้
ฮะ
หึกินหน่อไม้แหน่ติ
เฮ็ดบ่บุ
เอามาใส่เพื่อหยังนี่ มาเบิ่งซื่อซื่อ
เอาเลยเรียกมันเนาะ
เออมื้อนั้นเพิ่นลาบเทามาในมื้อน่ะ
อืม
อมรินทร์ตัวบ่มามื้อนั้นเพิ่นลาบเทา
เห็นอยู่ผมเห็นอยู่
กดเจียมกัน
เบิ่งอยู่
ลาบเทาเด้มื้อน่ะ
อืม สุดคมยังเดี๋ยว
คือบ่เห็นดาวนะ
ฮะ
คือบ่เห็นดาว
ในหัวที่เราซื้อเบิ้งพี่น้องครับ
คือจั่งได้ลูกชายผู้เดียว
อืม
พี่น้องเขายังสงสัยอยู่เดะเอ๊ะเป็นจั่งใดแต่เขาเจ้าว่า
หืม ไป
ลูกชายเจ้าแล้วว่าเฮ็ด อี ที เอาอีหลีบ่เขาเจ้า
ไผ่ต้องใส่จำ
เออ เอฟ ซี เขาสงสัย
หืม
ว่ามันเฮ็ด อี ที ดีบ่เขาว่า
อืม
<laughs> บักถั่วเอาบักถั่วเหี่ยวมันเจ้าของมาให้เขากินโอ้ยบักถั่วก็ได้
เพิ่นปลูก
น่าเห็นแขนคือบ่ใส่นี่
อ่ะ
เพิ่นปลูกไว้ในตู้เย็นเพิ่น
นี่นี่ เอานี่ เราเห็นแขน
ไว้จะหอยมากนี่แหละ
ก็เลยเอาเหี่ยว
ไม่เอามา
มักของเหี่ยว
เอา
อืม
การพระอาทิตย์นี่กินเข้าไปนี่
อืม โอ้คนมักนมเหี่ยวพี่น้องเอ้ยเออ
กินเข้าไป สอนคู่กันอยู่บ่สอนนี่อ่ะเอามาเล่น อ่ะลูกพี่ตัวนี้ กินเข้าไป เอาบ่กินเหรอ
เมื่อกี้นี้มั้ย
เช้ากินเนื้อ
หืม
เช้ากินเนื้อดิบแหละ
เมื่อ
บ่
ตาย
จุกนะครับ
ฮะ
ให้คนดิบสิกินอยู่
ตายวันนี้แหละ
บ่มีตาย
คือว่ามาหอดเนี่ยเปิดถ้ำมาหาเลย
ไผ
ฮะ
เอา ช่วงตัดเกรดต้องปลงใจเด้ต้องเข้าวัดเข้าวาเด้ต้อง
อืม อืม
สิให้ขอรอเขาบ่ได้เด้
อืม
สิให้ศูนย์เขาก็บ่ได้
อืม
เขาหาย
ขี้คร้านมานำแก้ให้ทีหลัง หายมันบ่ปานใดดอก
อืม
เสียเวเดะ เสียเวลานอนวัน ไปกินข้าวก็โทรแหล้วแต่ยามเอิ้นมาเรียนบ่มาแหล้ว
อืม
กินข้าวก็โทรอาจารย์อยู่ไสครับเดี๋ยวนี้ผมท่าโดนแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยท่ามึงมาเป็นเทอมพู้นวะ
อืม
กูยังท่าได้อยู่วะ ให้แบกของช่วยก็สิตายแหละ เมื่อยแท้ๆเอาคือบ่ใส่อันนี้ คือเมื่อวานนี่นะบ่ใส่อัน
เว้ย
ฮะ บ่ใส่บ่
พอละใส่แล้ว
<laughs> ใส่ว่ามีละมักขมนี่ ใส่ให้เราหน่อยติ
เงินใส่บ่วงครับ
เอาละ
เออเอา
เงินใส่ในบ่วง
เอามักใส่เนื้อด้วยนะเอาเอา น้องพรตัวมันก็มักแต่น้องพรน้องแพนนะ เอาแบบนั้นไหมเอาอยู่ในพกเขาเจ้าได้ไหมบีแท้ได้ไหม อยู่ในพกอยู่ในพกเนื้อได้ไหม
บ่ได้ขาย เบิดแต่นำผู้ปาด
บ่เขาจูกินในข้าวพุ่นเลย
แม่นครับ
เมื่อเช้าเขามานั่งถ่าเขามานั่งถ่าแล้วตั้งแต่ แปดโมงกว่าพุ่นร้านเนื้อมันลงมาเนี่ย เขาโทษนำหายผัวแล้วบ่
ผู้ใด
ยายอันเคียงเหนือเนี่ยทางเขามาหน้าไฟอัวมีแหละ รถรีโวสีดำๆนะ
เออ
ข้ามายืนถาแล้ว มา ร้านเนื้อเราจะซื้อร้านเราอยู่บ่
เมื่อซื้อร้านแล้วซื้อร้านพญออบ
ซื้อร้านไหน ฮะ
ซื้อร้านพญออบ
ซื้อทำไมออฟ
อืม
ออฟแอนดาวบ่
บอกว่ามันเรา
เป็นวัน เอ็น ทู เอ็น ที
<laughs>
อ้าว เราซื้อพญาออฟนะจ๊ะผมว่า เอาอีกเนี่ยถือว่าพอเด้ จำสิ
คือดมคือดมนี่เป็นคือดมมันอย่างนี้
บีคือเหี่ยววะ
ฮะ
บีคือเหี่ยว
เอามา มักน้ำเหี่ยวนะ อืม อันนี้เหี่ยวนี่อมดมรับแล้วเนาะเหี่ยวนี่นะ
บี บี บีคือเหี่ยววะคือบินคือเหี่ยว
<laughs>
อ๋อรวยเรีย เสียงหัวเพิ่น ไอ้แฮกไอ้แฮกไอ้แฮกไอ้หน่อยมาตัดต่อคลิปเพิ่นเด้
ง่าย
เออ เอาแต่เสียงหัวเพิ่น ไอ้หน่อยก็ดื้อไอ้หน่อยก็ได้
ใน TikTok
บ่ ถ้าลง TikTok ว่ะเออ
แม่นครับ
จะเบี้ยเป็นล้านพี่สา บ่
เฮ้ย
คลิปไกลหัวก็ว่า
บ่เอาไปเล่นจะเบี้ยเป็นล้านพี่สา
ผมยังเดาพี่น้องครับ
มีแต่ผักได้เอาใส่บ่
อืม
มีแต่ผัก
ผมยังเดาได้หมดนี่
เอามาเห็นหยังล่ะผักคือบ่กินใบกระถอกกระถินนี่ กินนะที่ใบกระถินนะ งัวมันยังกิน
ใครยังว่า
คนเนี่ยมันไม่ง่วง
ใครยังว่ามันกี่เฮีย
เฮ้ย
ว่ามันยังกินใบกระถินเนาะ
น้องใหม่ครับ
นี่ดิอันนี้ดิมากระถินนี่
อืม
มากระถินแซ่บๆพี่น้อง อ่ะเอามาลินกินให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
มันกินได้อยู่บ่
บ่กินนี่ครับพี่น้องครับ
เอามาลินกินพี่น้อง
บ่กินนี่ครับเขาจ๋าจี้จ่อยแบบ อืมเรา อะไร
อ้าว เดี๋ยวก็ว่าเอาบ่เข้ากล้องอีกเดี๋ยวก็ว่าอีกละ
อืม อืม ป้าก็เสียเสือไล่ อ่าเริ่มเห็นเลย เสือไล่ลูกการ์ตูนอย่างดีตัวนี่แม่ว่าซุปเปอร์เอ็กเอ็กว่าซุปเปอร์แมนมันตัวนี้แม่
ก็แม่น
ฮะ
ตัวในวันผิดนะตัวอิหยังวะ
อีหยังอ่ะ อีหยังอ่ะ
ตัวในวันผิดน่ะนะในการ์ตูนวันผิดนะ
ฮะ เริ่มเบิ่งมันใจเสือว่า
ตัวตัวหัวกล้วย ตัวหัวกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กายกับบาดกลางๆนี่คือมันตะคนยิงใส่หน้าเอิกนี่ ฮะ กายกับบาดที่ว่าเอิกนี่เขาก็ตะคนยิงใส่เลยว่ากายกับบาดที่เอิกนี่ว่าฮะ
ตลก เขาเรียกว่าตัวอีหยังวะ
เฮ็ดเป้าให้เขายิงแท้
ตัวเขาเรียกว่าตัวอีหยัง เขาเรียกว่าตัวอีหยังฮะ จะได้วันพีชอะแม่
อ่าพี่น้องเรื่องเบิงครับเรื่องเบิง อยู่ในโหมดอัน อยู่ในโหมดกิ๊กคุกกิ๊กคูต้ามันนี่แม่
ธรรมดาเนาะ
ฮะ
ธรรมดา
บาดันวัดปุ๊บปับไม่กระท่าไม่นึง
ธรรมดาเนาะ
โอ้ย
อ้าว
อะไรแท้มันหน้าพาดเปลี่ยนตัวแต่ละได้แท้
ตลก ตลกเลยอ่ะ ใครไม่เสียดำเนี่ย ใครไม่ได้
เสือนะ ไอ้ไปทางเรื่องมึงครับพ่อ บางไม้บางไม้บาทได้หรอไม่รู้ว่าตัวยังไงเนี่ย ว้า
ตัว ตัวหัวข่อยนะมันพี่เขาเอิ้นตัวอีหยังวะ บ่จักวะ
ไพ่ซื้อให้เสือตัวนี้
ชื่อเองแล้วเนาะ ก็ชื่อเองนั่นแหละ
เรื่องเบิ่งเสือพี่น้องครับน้อง
ชื่อเองใช่ได้ไหนเนาะ
ฝากพี่น้องเอฟซีสุขุมสุขนครับเสือในห้อยครับพี่น้องครับจงไม่เพิ่นใส่ไม้นะครับพี่น้องครับ จงไม่เพิ่นใส่ไม้นะครับ
มา ตะกี้ตะกี้ใส่โจ๊กเกอร์เลยตะกี้โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ปากอะนะ
อัน สมองเห็นอัน
โจ๊กเกอร์
เห็นเหมือนงานจนท่านผู้ มีแบทแมนตัวผู้ตัวแม่
วันบีดวันบีด
วันเบียดมา
คนละแนว
เออ
ก็ต้องมีแหล้วเนาะ
มีแบทแมนตัวผู้ตัวเมียครับมือนะครับ
เสื้อตอนนี้มันระบายมันระบายดี
เนอะ เอ้ยสดขมๆกันนะพี่น้องครับ
มันระบายดีบ่เห็นบ่
เอาขมยางดาวบากันนะ ลูกน้องมากินขมอะไรพี่เด้อเอง อืม
แซ่บหลาย
อืม
เอามาลินก็เอาดิบดิบดีไปเอามาลิน
อืม
กินอยู่ครับ
จู้เข้าไป
อ่ะใครอีกงาน
เฮ้ย
มาเขือนี่หอยคักเหมือนครับ เจ้าก็มีหมดจะลงอยู่นะเจ้าก็ได้เนาะ
เอ้าเอาใช้วิญญาณเราตลาดเรื่อยนี่ ตลกตะเล็กอีหยังเสื้อการ์ตูนเขาซื้อมาใส่สิเป็นหยัง
เป้าเป้ากากบาทนี่มันน่าถือลูกปืนเขาดีเป้ากากบาทไหม ฮะ
ข่อยยังไม่รุ่นอยู่เด้เขาว่าท่านเฒ่าคือเจ้าเด้
ฮะ
ข่อยยังไม่รุ่นอยู่
เป้ากากบาทนี่มันน่าถือลูกปืนเขาไว้เลยเป้ากากบาทเขายิงแต่เป้าเลยได้หันน่ะ กลมๆมีกากบาทไว้นั่น เฮ้ยบอกเขายิงเดี๋ยวเขากากบาทไว้เห็นว่า มาเล่นเนาะ
ตลกแล้ว
อ่า
ตลกตลก
อื
เราเป่า
ม
ตลกแล้วตลกแล้ว
เอาเล่นจะตับมาเล่น
คุณนะครับ
ฮะตับยัง
อร่อยอร่อยอ้าว เสียงเขาเจ้าสูบน้ำบ่นี่
บดีแตกโอ้
ฮะ
บดีแตก
เราอีแต่ยังคือสิโดนเถอะตั้งแต่เขานอนอยู่พุ่น
บ่ อาจจะสูบก็ได้
ว้าย
คือแตกติดบ่
เป็นตานั่นแท้
ดีแตกดีแตก
เจ้าตัวคือว่าอันหน้าข่อยมัน แม่นฝนบ่มากอันนั้นเด้เจ้าคือว่าซั่นน่ะ
เดี๋ยวเกี่ยว เกี่ยว
เขาคือสูบน้ำใส่อยู่ซั่นดึมๆๆอยู่พุ่น
ร้องขวัญน่ากินใต้ไม่เคยเกี่ยว
ว่าฝนสิเข้าอีกเด้นี่ ว่าฝนสิเข้าอีกเด้นี่
เอาไว้อย่างเงี้ย
นี่เด้นี่
อืมไม่แท้ มาบุษยานเนี้ย
เขาว่าพายุสิเข้าไทยอีกหกลูกพุ่น
อืม
สองสองอยู่ปานนั่นเด้อเขาอยู่ใส่
ฮะ เอ้าหกลูกแต่ว่าบ่แน่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้ามันมันมันสิไปทางข้างไปแง่ง
อืม
พอละผมว่า
เฮ้ยใช่อยู่ป่ะ
โอ้ยขมครับ
หืม ผมเลย
ผมยังเว้ย
ผมยังไงนี่
หรือว่าขมแจ่ววะ
อืม
คมบีบ่
อืมเนาะใส่จะพี่อะ
คมเพีย
คมบ้านลูกน้องกินคมบ่ได้ครับ
เอาน้ำมาให้มันเอามาให้มาให้เราจำนะเอาน้ำผึ้งมาจำพอ เทื่อหน้าแยกเป็นสองหม่องไหม ด้วนดิบด้วนอันต่างหากด้วนน้ำเปล่าต่างหาก
คือว่าจะไปบวชแล้วสัน
ไผ
ฮะ
ไผ
อืมสอบกินขนมปัง
คือว่าจะไปบวชแล้วสอบกินขนมปัง
บ้านหอดบ้าน บ้านหอดบ้านสมอ บ่ได้ขึ้นนะโมบ่
ขนมในบาทให้ขนมในบาทก่อน
บ้า ก็เคยบวชอยู่วัดป่าเด้
ฮะ หืม
สามกิโลยังย่างเข้าฮอดในบ้าน
หันละมันขนมบัดเครื่องบาทเราจังหวัดวัด
ตื่นแต่ตีสี่พุ่น ตื่นแต่ตีสี่เตรียมอาสนะแล้ว ตื่นแต่ตีสี่เตรียมอาสนะให้พระแล้ว
ต้มมาทาแล้วบ่ทั้ง
เตรียมอาสนะซะก่อนแล้ว ตีระฆังแล้วบาดนี้
นะครับ
เพื่อสิย่างฮอดวัดก็หกโมงเช้า
หืม
เพื่อสิย่างกลับมาเพื่อสิวนรอบบ้านแล้วก็หกโมงเช้า
หยาบ
อืมเอาดีไว้จ้าสดเป็นสด เอานี่มาสดน้ำเราเนี่ย
สดยังครับ
สดบีมเราเนี่ย
ผมสดแจ่ว
<laughs> แซ่บปะไม่เรียกว่าถั่วโอ้ถั่วก็เหี่ยวไปเลย อันถั่วยังบ่เหี่ยว
ปลูกไว้ในสวนตู้เย็น
คือเลือกบักทั่วคือเลือกแท้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเลือกแท้เด้บักทั่วน่ะ
เหี่ยวเหี่ยวมักของเหี่ยว
อืม อืมอาบน้ำคือบ่เลือกเด้
เขาเลือกกองตึงไงยังกินกองเหี่ยวว่าตึงในหนุ่มนะ
อืม อืม บ้า
บ้าอย่าง
เสืออีกบ่
ฮะ
ยังยังบ่แล้วกับเสืออยู่เด้อเดี๋ยวนี้
เขาเอิ้นว่าตัวหยังล่ะลืมละ
ฮะ
ต้องถามหมู่หมู่มันมันมักวันผิด
เอ้า
มันจังสิบอกได้มันบอกได้บ่ทั่วโตได้หมู่ ตัวมันเขาข่วยนะแปลงร่างตัวใหญ่นะ
เอาไหม
เอาแน่ครับ
หมู่นี่หมู่ผู้ชายหรือหมู่ผู้หญิง
หมู่ผู้ชายเนาะ
บ่
ฮะ
หมู่ผู้ชาย
หมู่ผู้หญิงบ่ครบบ่
ผู้หญิงก็มี
ฮะ
ผู้หญิงก็มี
ผู้ใดก็คบแต่อยู่ม สี่เห็นไหม
ไผบ่มี
ฮะ
บ่มี
หืม
บ่มีเคยคบผู้ใดบ่สมัครสาวบ่ทันเป็นอยู่อายุปานนี้
หืม
มาสี่แห่งเรียนสาวบ่ทันเป็นอยู่
อืม มาได้ตอนไหนบ้าง
บ่ได้จักคน
ฮะ
บ่เคยได้ ถ้าเป็นคู่นี่แฮงบ่ได้แฮงถือแต่ค่าตั๋ว
เนี่ยบ่ได้ก็ตัวซ้ำ
ถือแต่ค่าตั๋วอะไร
หืม
บ่ได้แล้วจะมาค่าตั๋ว
เข้าตัวบ้างเด้อ
ตัวหน้าตัวหลัง
หืม
ตัวให้ไปเฮ็ดงานให้
อืม รักที่รักอยู่ซั่น
ฮะ
รักที่รักอยู่ซั่น
โอ้ยนั่นในสายเนาะ
ฮะ
นั่นในสาย
คือว่าที่รัก
ตัวจริงเมียก็มือก็บ่ได้บาย
เมีย
มือก็บ่ได้ เมียก็ เมียก็บ่แม่น เมียก็บ่แม่นมือก็บ่ได้บายตัวจริง
ตัวจริงเมียคืออาจารย์
เดี๋ยวจริงเมีย
ตัวจริงมือก็บ่ได้บายเมียก็บ่แม่น
นี่นะครับ
เหมือนที่
บางพี่น้องเอฟ ซี สุขุมสุขนครับในห้อยเริ่ม
ที่มัน
เริ่มสิเผย เริ่มสิเผยหูแล้วว่า
เพื่อหยัง เพื่อหยัง
ยังเป็นหยังเนี่ยพี่น้องครับอืม
บ่มี บ่มี
ลูกพี่ใหญ่โทรมาอยู่เด้ลูกพี่ใหญ่เนี่ย
ดูพี่ใหญ่ใส่
ลูกพี่ใหญ่โทรมาอยู่เด้
โทรมาหยังให้ถ่ายคลิปเดียวเอา
ฮะ ลูกพี่ใหญ่โทรมาบอกอยู่เด้ อ่าบ้าหมอเนี่ยมันบ่ตันเงินดอกเฮ้ยเพิ่นว่าเป็นหยังไงครับเจ้านายว่าซั่น ว่ามันนี่ถือเข้าขาดแล้วว่าซั่น ร้อยเมียเพิ่นเว้ยเพิ่นว่า แต่ห้ามจะสามเนี่ยเขายังเมื่อยแหละเพิ่นว่า
เอาอะไรสามเมียบ่ อะไรสามเมียบ่
สามเด้อเพิ่นว่า
อีดีนี่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
อ่า สามกับพอแห้งแล้วเพิ่นว่า
เมืองฮีเมืองมันตัวนี้
แม่ เอาหมูกินเขา
อันนี้มันอ่ะ
โอ้ยพี่น้องครับ
อีมัน
นี่นะครับงูกินเขาเล่นไส้พี่น้องเอ้ยเสียวปุ๊บปั๊บมาหาจากมืออยู่พี่น้องครับ
สีมันวันถิ่มไหม เอาเคยเอายายิงมันตายเด้อ <laughs> ไล่นี้กับวันนี้เนาะ
งูกินเขา
ยิงมันมันนะ
เอาไล่วันนี้ให้เนาะ
เอองูกินเขาก็เล่นไส้อยู่นะแม่เปียกว่าคนเฮาเนี่ยบ่อืม
เอาคนมากินเนาะ คนมากิน ก็คนกินอิ่มมาว่าแห้งอะเนาะ โทรไปนั่งนอนอยู่ในมื้อเช้านี่โทรไปมาแบกเขาบ้าบ่
อืม
ขึ้นให้เขาขึ้นให้พอแห้งนะ
นอนนี่หยังเก้าโมงนั่น
โอ้ยเก้าโมงก็นอนแล้วเนาะ
หึ
เก้าโมงก็นอน
เรียกไปคิดบ่ทันแล้ว
ภารกิจอิหยัง
หึ
ภารกิจอิหยัง
ฮักแหละ
เก้าโมงใช้ภาษาโทรไปแปดโมงครึ่ง
ก็เก้าโมงตัว
แปดโมงแปดโมงเช้าหั่นตัวโทรไป เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้ามาเสียผ้าก็ซักแล้วแต่หมู่บ้านแหละก็บ่มีเวียกอะดิ
อืม โอ้คือทักเองบ่
ซักเอง
เนี่ย
ซักเองตลอดแหละ บ่คือบางคนเนี่ยซักให้เมียพร้อม
ใครเขาพร้อมอยู่บ่
ให้ลูกพร้อม
อืม
แล้วเอานิสัยเจ้าของมาบอกผู้อื่นเขาบ่เป็นคือเจ้าของดอก
ใครเอ็ม
เจ้าหั่นล่ะ
เป็นหยัง
ซักเสื้อผ้าให้ลูกให้เมียอย่าเอานิสัยเจ้ามาบอกผู้อื่น
ฮะ อืม
สิไปบ่อยากเว้าเรื่องความเก่าความหลังวะบ่เว้าดอก
แน่
บ่เว้าดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิว่า
ไอ้ตัวให้หยัง หน่อย
เดี๋ยวเขาสิว่าอีก
อืม
เตือนนั้นนัดกันตีสี่
อืมนั่นนั่นนั่นยังบัง
ว่า ว่าออกได้น้องว่าซั่น <laughs> ว่าออกได้น้องนัดตีสี่
เอา
โทรหา
พี่น้องครับ
โทรหา
ขอบคุณเวทีสุขุมทุกคนครับติดตามกดแชร์กดไลค์ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ห้อยกับใส่เสื้อลายครับพี่น้องครับ
อ่ะเดี๋ยวพา ตัวฝ่าม่วนไว้เลย
พี่น้องกับใส่เสื้อลายครับกากบาทอยู่หนักเอิกครับพี่น้องครับวงกลมย่างดีครับคือลูกปืนเข้ามือได้แล้วครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ฟังในหอยบอกต่อครับ
ต่อแม่ อาลาผ้าจาพี่น้องแม่ อาลาผ้าจาพี่น้อง ตาขึ้นดี
สำหรับคลิปนี้ครับมาจิมามีครับในหอยลอยเมียครับเสียพ่วงครับ แล้วก็
กูหอย
ผู้หอยครับ
กูหอย
ผู้หอยครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับ